สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ ก็มีเมนูนะคะ ตำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกขยำนะคะ ใส่ปลาทูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีหมูทอดกระเทียมนะคะ หมูสามชั้น
ทำไมแม่ว่าอร่อยวะ
หมูทอดกระเทียมนะคะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ผัดมะระใส่ไข่นะคะ แล้วก็มีผัก อันนี้ไปซื้อมานะคะ ให้เขาลวกมาเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
อร่อยพี่โบ
เมนูก็มีแค่นี้นะคะ วันนี้
ผัดมะระสำหรับแม่ก็อร่อยนะ
นี่นะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนออกไปไหนเลยค่ะ ตกแต่เช้าตกหยุดตกหยุดแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ตกไม่แรงแต่ว่า แต่ถ้าขับมอไซค์ก็เปียก ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เข้ามากดติดตามให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่โทรศัพท์แม่ทับ <laughs> น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทู ปักใต้บ้านเรานั่นเอง
อร่อยมาก
นี่นะคะ บางคนก็จะชอบแบบว่าใส่น้ำก็ได้นะคะ แต่นี้ไม่ได้ใส่เพราะว่าคงแบบแห้งๆคลุกคลิกคลุกคลิก เหมือนยำ
อร่อยสุดเลยอ่ะ
ค่อยๆเคี้ยวนะคะ ไม่ต้องรีบ
อร่อยแม่ว่าผัดมะระอร่อยพี่โบว่าขมแม่ว่าไม่ขม
ทำสามอย่างวันนี้ กินคนเดียวก็โอเคนะ ทุ่มนึงแล้วนะคะ แล้วก็กินนะ
อร่อยเหมือนน้าตีทำเลยอะ
อันเนี้ยคนบ้าน บ้านเดียวกันจะ ก็จะทำแบบนี้ มันก็มีหลายแบบนะน้ำพริก ที่ใต้เขาจะเรียกว่า น้ำชุบปลานึ่งปลานึ่งก็คือปลาทู ที่ใต้ก็จะเรียกแบบนี้นะคะ <laughs> แต่พอมาเป็นภาษากรุงเทพก็เป็นน้ำพริก น้ำพริกปลาน้ำพริกปลาทูขยำแต่หนูก็จะเรียกว่า
ขยำ อืม
น้ำชุบนี่แหละค่ะ น้ำชุบกับน้ำชุบ ปลาทู
โดนพริกเผ็ดนิดนึง
พริกขี้หนูสวน ขนาดเราหั่นกับเด็ดนะโอ้ยมือยังร้อนเลย แต่ก็ล้างเกลือหายนะคะ
คิดถึงหน่อไม้ นครนายก
มือเนี่ยเวลาเราร้อนพริก ล้างเกลือหายเลยค่ะ เวลาแสบหรือร้อนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เจริญอาหารหน่อยนะคะ
ไม่หน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เติมข้าว
เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ หนังอะไรกินเยอะเยอะเลยนะ มาทานด้วยกันได้นะคะ
โต๊ะก็มีแต่มีคนแนะนำว่ามุมนี้ใช่ไหม
มันไม่พอโต๊ะอะ ของวางเยอะแล้วก็ถ้วยจานที่เราใส่อ่ะมันจะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมืดด้วยเพราะว่าไฟมันก็อยู่ตรงกลางห้องอ่ะมันเป็นคอนโดนะคะแล้วก็ถ้าอยู่บนโต๊ะมันจะอยู่ริมมันก็มันจะมืด ก็เลยนั่งถ่ายกันตรงพื้นนี่แหละค่ะ เติมข้าวแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ แล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามากด ติดตามกดรับชมช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ